โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไปโรงกลึงหน่อยส่งผมไปโรงกลึงหน่อย
ได้อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
เอาไปต่อหน่อย
นี่คืออะไร
เพลา
เพลาตัวไหน คันเล็กนะ
ครับคันเล็ก
เอามันขาดบ่ครับ
ผมนี่แหละตัด
อ๋อ
มันยาวไป
มันยาวไป
ครับ
อืมอันนี้เอารถมาแล้ว นี่ครับ
คนติดต่องานอะไรไปอัดงาน
ที่ที่ไหน
คัน
ขุขันโอ้ ไปไหม <laughs> สายันเอารถมาจอดบ้านแล้วครับ
แฮม
ก็พอดีวันนี้เมื่อกี้ไปลงเครื่องเสียงมาครับ
ลงที่ไหนพี่
ลงอยู่บ้านแฟนพี่อ่ะอันเบกอ่ะ
แล้วก็มานี่
อืม มาซื้อหลอดไฟ ซื้ออะไร พวกปลั๊กไฟ แล้วก็มาเอาสายลำโพงด้วยลืม ก็เลยแวะมาหาน้องสายันก่อนครับ
เผลอนิดเดียวน้ำมันหกกินละอะไร
น้ำมันอะไร
มันให้ลิตร
หก อันนี้เอารถไปที่โน่นเลยบ่
ไหน
ไอ้คันเล็กอะ
ไปไหน
เอาคิดว่าเอาไปข้างหลัง
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่กำลังทำโกดังอยู่ตรงนี้เพิ่งไปกวนเขา เอาแต่มัน
โอ้ตั้งเสาเลยบ่
เดินได้เลี้ยวได้ก่อน
โอ้ ตั้งเสาเร็วแต่ ทำกับใคร ทำกี่คน
สองคน น้องช่วย
ช่วยพ่อนะ โอ้
น้องช่วยพ่อทั้ง
แน่นอนเลย
ถอดทั้ง มันจะไปโรงกลึง
ไปตรงกลึง อันนี้อ๋ออันนี้ไปให้เขาต่อให้
ให้ก็ต่อให้ครับต่อเองมันเบี้ยว
ครับ
ซื้อแท่นกลึงเอง
อืม จัดไป
ต่อเอง
สักแท่นไป
โมโห แค่นี้ก็ต้องไปแค่นี้ก็ต้องไป
<laughs> เนาะ
ลำบากเลย
หาซื้อมือสอง
นี่ไม่สั่งเขาหรอสั่งเขาเลย
น้ำมันอยู่ตรงไหนเราเนี่ย เราต่ออะไร
มันเป็น
บ้าไปดูรถหน่อย นี่ครับ
ได้จะรถเกี่ยวนี่ทำเสา
เอาออกแล้วบ่
ยังเลย
เอา ไม่เอาออกบ่ <laughs> โอ้ ฝั่งโน้นตั้งเสาแล้วครับ โกดัง โอ้ทำได้ไวแท้ เมื่อวานยังไม่มีอะไรเลยวันนี้ตั้งเสาเสร็จแล้วสามเสาสี่เสา เจียง มีถอนไหม มีถอนไหม <laughs> มีถอนไหมมีถอนไหม ถอนต้นมันบ่
นี่นี่ใส่ใส่
อ๋อ
นี่ เดี๋ยวออกไม่ได้แต่ที่มันเข้าไปอีก
ครับ
เข้าไปมันจะล็อกอยู่เลย
อ๋อนี่อันนี้เพลามาปั่นปั๊มบ่
ปั่นตัวนู้นข้างหน้าใช่นี่
โอ้ไม่ใช่สิอันนี้มาจากเครื่องไปหาปั๊ม อันนี้มาปั่นอะไรครับนี่ ปั่นตัวนี้บ่
ครับ
มันตัวเลี้ยว
อันนี้คือตัวเลี้ยวบ่
อืม
ตัวเลี้ยวเลยมั้งครับ
ตัวเบรกเลี้ยว
อ๋อมันต้องปั่นเนาะ
อืมถ้าไม่ปั่นมันไม่เลี้ยวหรอก
อืม
เป็นแบบเบรกนะ
มิตซูครับ คันนี้เป็นมิตซูเนาะ
มิซูบา
อืมชื่อมันสู้อยู่แล้ว
ระบบมิตซู อ่าเป็นรถเกี่ยวของมิตซูนะครับ
แต่คนเหนื่อยๆแล้ว
ได้เนี่ยใกล้เลย
ฮะ
ใกล้หรอ
ใกล้เอ้ย
ดะมาเลยเนาะ
ใกล้เต้มึงมาเลยหนึ่งมัดเวลาเวงเลย
โอ้เออ อยู่ละมั้ย
โอ้ดะเต้โหกีดะละกีดะเนาะ
นานี่ นี่โมเลเดเวียของของมันเลยบ่
คนเวียนเนาะ
ก็
โอ้เจ้าบ้านไหน
ของมันเลยของมันเลย
ปั่น ติดเครื่องปุ๊บผมถอดไอ้ชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์ตัวนี้ดูแล้ว
ชุดคลัตช์ไหน
เป็นคลัตช์นี่ข้างสองตัวนี้
อ๋อ
เป็นคลัตช์
มัน คลัตช์นี้หน้าที่ทำอะไร
นี่ตัวนี้จะยิงน้ำมันไปมันจะถีบ
อืม
ชอบแต่ลูกเตะเวียแน่นอน
น่าจะให้ลื่นบ่ แต่น้ำมันในนี้ไม่มีเลย
นะ
ต้องเติม แต่เฟืองข้างในสวยสวย
สวย เฟืองเขาใหญ่ไหม
ดู เฟืองเยอะมากเลยข้างในเต็มไปหมดเลย
อืม <laughs>
เฉพาะตรงนี้ก็ประมาณสองเฟืองสามเฟืองแล้ว
ครับ
มันจะมีข้างในตรงนี้ชุดนี้ชุดข้างล่างอีกโอ้สุดแย่เลย เป็นชุดคลัตช์สองข้างแต่ตัวนี้ชุดอะไรไม่รู้ชุดเบรกบ้าหรือชุดอะไรเนี่ย เนี่ย
อืม สองข้าง
มีสายเข้าสี่เส้น ตัวนู้นน่าจะเป็นชุดเลี้ยว
อันนี้มันทำเลี้ยวอิสระได้ไหม
อืมมอเตอร์ตัวเดียวเนาะ
ไม่ได้เนาะ เออ มอเตอร์ตัวเดียว ตรงนี้ซื้อทั้งบัลลังก์มาเลยเนาะ
ครับ
พวกชุด control มันด้วยเนาะ
นั่นแหละก็เตือบ
อืม
พูดไปแล้ว มันจะดีแล้วก็ไม่ดี
เออ
ไอชุดนี้ชุดอะไรไม่รู้ ชุดนี้เป็นน่าจะเป็นชุดแค่ สับใช้นี่เฉยมั้ง น่าจะไม่ได้ใช้อะไรเลย
ทำไมถ้าหมุนเล่มันหมุนไปเพราะมันถอยนี่เนาะ
ครับถอย
เหมือนกับ
นี่สมมติจะหมุนมาหน้าอย่างนี้หมุนมาหน้าปุ๊บ
อืม
เวลามันเดินถ้ามันนี่ไงถ้ามันเดินถอยหลังเดิน
มันก็ต้องใช้ระบบล็อกเหมือนรถไถเนาะ
อืมนั่นแหละ
อืมเหมือนรถ
ทำปูมันอ่ะ
ล็อกข้างหนึ่งนะเวลาเลี้ยว
ไอ้ล็อกไม่เท่าไหร่
แต่ไม่รู้ว่ามัน
มันมีไอ้ยิงไฮดรอลิกเข้าตัวคลัตช์นี่
อืม
ก็ยิงเข้าตัวหน้าอีก แล้วก็มาดึงสวิตช์ทางนี้อู้สลิดเลยเจริญเลย ถ้าเป็นของคูโบต้ามันจะมียิงข้างหน้าตรงนี้แหละ
เนาะตรงนี้
ยิงซ้ายยิงขวาแค่นี้แหละ
ครับ
ก็มาเล่ตรงนี้สองร่องก็ปั๊มมาอยู่ตรงนี้ติดนี่แหละ
แต่พวกนี้ชุดนี้ไม่เกี่ยวกับพวกไอตัวตัวยกมันบ่ไอตัวยกล้อยกล้อมันอะ ไม่เกี่ยว
ยกล้อต่างหาก
อ๋อมันมีต่างหากของมัน ชุดนี้ใช่ไหม
ครับ
รถในหน้า
นี่สายเซ็นเซอร์เข้าไปทำขี้แตกอะไรไม่รู้นี่ สามเส้นเอง
เซนเซอร์
นั่นแหละ ถอดทิ้งให้หมดเลย
อันนี้ถอดกระบอกออก
มันเอาเข้าไปทำอะไรกันไม่รู้ของมัน
ถอดกระบอกเอาแล้วไม่แรงยก ถอดสายออกก็ได้เอาไม่แรงยกเลย
แรงยกแล้วก็หาเหล็กเพลามายัน
เออ
ทีบ นี่ก็เชือกนี่เลย
แต่เครื่องเขาใหญ่ดีเนอะ
อ๋อเรื่องนี้ต้องเรียงล้อๆคนสี
ล็อกเครื่องเขาดี
อืม สวยงามเลยครับ
เครื่องเขาแรง
แสดงว่าเครื่องมือหนึ่งเลยเนาะ
เพียงรถแค่จอดเนาะกระนุยอ๋อติดไหม
เห็นไหม ติดเลยถ้าเกิดสตาร์ก็ติดเลยบึ้มเลย
ติดเลยนะ โอ้ เสียงเพราะไหม
ก็ฟู่ฟู่
เนี่ย
ฟังไหมผมติดให้ดู
ฟังมายังไม่เคยฟังสักรอบเลยเนี่ยเครื่องเนี้ย
เอาหูไปฟังใกล้ๆ
นี่
เดี๋ยวผมพันให้เลยเนาะ นี่ต้องเปิดสวิตช์
ดูไปเหมือนติดง่ายเลย
สวิตช์กุญแจก่อน
อ๋อมีสวิตช์กุญแจด้วย
เดี๋ยวมีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
ติดง่ายเนาะ
ไปบ้านเก่าแล้ว
อ๋อ อ๋อเนี่ยมันดังกันนี่ครับ ปืนแตก เออเสียงนิ่มดีเนาะ เสียงนิ่มดีแต่นุ่นไปดังไอ้นู่นครับมูเล่นู่น
ลูกปืนอย่างเงี้ย
ลูกเตะเนาะ
มันไม่มันกลัวกล้องแต่ก่อนมันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
กลัวกล้องวะ เหรอ
เพิ่งจะเป็นนี่นะ
ลูกปืนมันตายแล้ว
แต่ปั๊มไฮดรอลิกมันปั๊มยกคอมันก็ใช้ได้นะ
แต่สตาร์ทง่ายเนาะ
ไม่ต้องเป่าหัวนะ
อืม
ทำจะคอเลิกบานไหม
อืม ยกคอถอดออกหมดแล้ว มีอะไรเข้ามันก็ไม่รู้เยอะ
<laughs>
ลำบากเกิน
อันนี้ปั๊มอะไรไม่รู้นี่
ไหน
ไอตัวแม่
แม่ปั๊มใหม่ตัวสั่งจ่ายให้เดิน
เออเออโอ้ยดักเล่นก็นี่
เป็นเฟือง นี่น้ำมันเฟืองในนี้ไม่มีเลย
น้ำมันเฟืองนะ มันมันมันห้องเดียวกันบอกหรือว่ามันคนละห้องเนี่ย
ห้องเดียวกันหมดเลย
ห้องเดียวกันห้องใหญ่เลยนะ
ครับ
โอ้
เติมก็เติมเต็มเลย สงสัยจะเจ๋ว นี่มันไม่มีแต่ไหนแต่ไรแล้ว มันต้องมีเนี่ยเฟืองเนาะมันก็วิ่งไปก็พังหมดเลย
อืม
มีเขาถ่ายอะไรตรงนี้หรือเปล่า นี่ตัวนี้ทำไมมันยิงอะตรงนี้ ยิงได้ตรงนี้ตัวนี้ เป็นยังไงล่ะคลัด คลัดมือหรือเปล่า หรือว่ากลัวไฮลิกมันใช้ไม่ได้ก็
มันมีสองฝั่งใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่มันเป็นระบบมันดึงเลี้ยวบ่
ก็น่าจะเป็น
เหมือนกับตัวสั่งสั่ง
คลัดมือหรือเปล่า
เอาแล้วไอ
สั่งล็อกเนาะ
ไอ ไอคอนคูปต้าทำไมมันไอเวลามันเลี้ยวเวลามันดันเพิ่มมันเลี้ยวไปงี้มันเลี้ยวเลยครับ
ไม่ไม่มัวมัว
คูต้า
ตามสังเกตดู
มันมีสองตัว
ไม่คูต้ามัน มันยกฝั่งนี้ยกคอกับเลี้ยวซ้ายหรือขวา
ยกคอ กับเลี้ยว
อืม
อืมแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอีกข้างหนึ่ง
มันเป็นมันเป็นไว้สี่สี่สีหน้าเนาะ
อืม
อ๋ออย่างนั้นเหรอ ก็เห็นมันทำอย่างนี้เนาะก็เลยมันเลี้ยวเลยไม่รู้มันใช้ได้กี่ตัวไม่รู้ไม่เคยขึ้นไป
มัน
นี่
สนใจหรอก
ยก
นี่ที่เดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างๆทางนี้นี่
อืม เดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างขวา
นี่ฝั่งนี้มันแค่ยกขึ้นยกลงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้
โอ้ เดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างซ้ายหรือขวานะ
ข้างซ้าย
ซ้ายเนาะ
ครับข้างขวาก็ช่องรองสิ
<laughs>
นี่มันอยู่ฝั่งนี้เลยนี่อันนั้นก็เป็นฝั่งคนขับ เนาะ
อืม
ไอ้นี่แหละมีโผล่มาอยู่ตรงนี้อีก ทางโน้นอีก แต่ชุดนี้แหละมันเป็นกระบอกมันเป็นระบบไฮลิกทีบเอา
นี่นะ
ของคูโบต้าน่ะ
อืม
แต่มันเล็กกว่านี้นะ
เล็กกว่านี้อันนี้ใหญ่เนาะ
เล็ก กระเป๊กเดียวเอง
แต่นี้เอาแค่มันมันเลี้ยวได้เดินหน้าก็ถอยหลังก็โอเคแล้ว
อืม
ตัวอื่นไม่ค่อยว่ามันหรอก กระบอกก็พอ
แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ระบบมันใช่ไหม
มันไม่ต่อไอ้นี่เฉยเลย
ยังไม่ได้ลอง
ซึ่งในสายนี้มันเอามาทำอะไรเนี่ยมันยิงอะไรของมัน
แต่ถ้าถ้าได้ได้ไปดู ได้ได้มาทั้งชุดเนาะแบบ ทั้งมันหลังเดินได้อะ
ครับก็ติดเครื่องก็เดินได้เลยเลี้ยวอะไร
ค่ะ นั่นแหละ อันนั้นดีเลยเนาะ มาเราก็เด่งเด่งเงยเนาะไล่ง่าย
ไอ้คนตัดมันไม่ยอมขาย
<laughs> มาอย่างนี้ต้องคลำดูก่อนครับคลำหาก่อน
แต่คูโบต้านี้เสร็จแล้วนี่
<laughs> อืม
ได้รื้อลงแล้ว
เพราะว่าคูต้าเจอประจำเนาะ แต่ตัวนี้
คูโบต้ามันจะมีแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวเอง
ครับ แต่อันนี้มิซู ระบบเขาจะ แปลกไป
เยอะ
เยอะ
เอ้ยอันนี้อะไรของเขาอันนี้ รู้เกณฑ์ชัก ปิดเครื่องนี้ยกขึ้นเลยนี่
ไหน ติดเครื่องยกขึ้นเลยติดเครื่องตั้งหลายรอบแล้วมันไม่ขึ้นขึ้นเลย
ไม่ใช่มันก็ต้องมีที่ยกด้วยแหละเนาะ
เออนี่
ไหนสายอันนี้สาย
ครับนี่สายมันทั้งหมด
นี่นี่นี่สายไฮดรอลิกเขานี่
นี่นะชุด control มัน
นี่นั่นไม่ใช่มันจะ ต้องมาอยู่นี่บ่
อืม
มันต่อแล้วมันต่อที่ไหนนี่
อืม control มันนี่
ต่อจากหาถังบ่
control นะ
อ๋อนี่เป็น control
อืม control แดงๆเนี่ย
อ๋อนี่นะ
ครับว่าอะไรของมัน
ตัวยก ยก
ครับชุดนั้นต่างหาก
ดีตัวนี่นะ
เอ๊ะทำไมลังสีตัว
ครับ อืม
จากนี้ต้องใส่เอา control ไอเอาเอา control ไฟฟ้าออกเอา control นั้นมาใส่ต้องใส่ไปได้
ไหน
control ธรรมดา
มันก็ได้
อ๋อนี่มันเป็น control ไฟฟ้า
อืม
มันก็ใช้ได้นะ แต่ละระยกมันไม่ขึ้นเลยมันกวนที่เป็น
ธรรมดาเจ็ดสิบสามมีนี่ ลองใส่ ลองบี
นี่ลองบี ตัวเอลองจะนับลองลอง
อันนี้ลอง เอไอลองบีเรามีอันนี้มันลองเอ
ซี มัด
สีใหญ่เบ้อ
ลองซีสำหรับเป็นลองคู่ด้วยเนาะ
อืม
มันคุยโนเบจึง
ไม่เขียนลองซีหรือลองอะไรต้องดูใหม่
ช่วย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 
ลองซีนั่นแหละ
อ๋อนี่นะซี
หน่อย
อู้บักเอฟเลย
หน่อยลองสี
เดี๋ยวดูก่อนมันซี
อันนี้ถอดมาจากไหนรถนี่บ่
นี่
ไม่สู้เหมือนกัน
นี่แหละลองสี
ไม่ไม่เขียนว่าซีเดี๋ยว
เขียนพ่อไปเคยไปพาเขาไปซื้อแล้วที่ตรงใกล้ไอ้ ไอ้สุรินทร์ไอ้พลาซ่านะตรงข้ามอ่ะ นี่แหละลองซีตัวนี้แหละ
โอ้ลองเอลเลยเธอ เห็นตะเขียนตัวเอลนี่ เอลสอง จะได้ระมงปุ่มมา
พีคิว
คิว
คิวเธอคิว
หกสิบหก ไม่เห็นเขียนร่องสี่เลย
จะลูกยางไปเธอวันรอเนาะแน่นอน ลูกยางนะตัวตีตราบ้าน
แข็ง เดี๋ยวถอดออกใส่เป็นมะเล่เลย
ดามลีเตรตัวนอนเลยตะวัน
ดับมะเล่ตรอย
แล้วตัวฐานเราต้องยกไหมให้ยกให้สูงกว่านี้บ่
ครับ
นี่ก็ต้องรื้อใหม่หมดนะ
มือจัดเครื่องไปหลังนะ
จัดเครื่องมาฝั่งนี้
ครับ
แต่หันมาแนวยาวนี่เนาะ
ครับเดี๋ยวดูก่อน
แนวมาตามรถครับ อันนี้ยังไม่ลงมตินะ
ไม่แต่มันเดินหน้าถอยหลังเลยก่อน
<laughs> อืม ตอนนี้หาหาหาที่เลี้ยวก่อนวะ
ครับเดี๋ยวไล่เก็บงานครับ ถ้ามันเดินหน้าถอยหลังได้ก็บอกก็จะถอดลงถอดลงให้หมด
อืม
แล้วก็ เช็คพวกระบบช่วงล่าง แต่ว่าโซ่นี่น่าจะเป็นของคูปตานะเพียงเขียนตราข้างหน้า
นะ รถแท็กนี่นะรถยางนี่นะ
ยางนะ
เออนี่ก็ใส่ด้วยกันได้ดีเนาะ
นี่ รุ่นไหนนี่คือว่ารุ่นไหนหกสิบ
นี่ แปลว่าใส่ด้วยด้วยกันได้ครับ หกสิบใช่ไหม รุ่นเนี้ย คูโบต้า
คาบูตู้
แล้วก็ มารอลุ้นคันนี้ครับพี่น้อง ว่าจะสวยงามสุดจัดขนาดไหนครับผม
มันจะไปแข่งกับคันใหญ่ เนาะ
ฮะ
เอาไปแข่งกับคันใหญ่
เออแข่งกับคันใหญ่ นี่ครับ โอ้ ฝั่งนู้นก็ช่างโกดังครับ แป๊บเดียวตั้งเสาได้สามเสาแล้วโอ้ไวแท้
แป๊บเดียวก็ได้แล้ว
<laughs> ทำสองคนเลยโอ้ ในเวลาขึ้นอันนี้ล่ะ
ขึ้นก็ขึ้น
ตั้งนั่งร้าน
ไม่
นั่งร้าน
รถเกี่ยวด้วย
นั่งร้านสอง
เอารถเกียร์ไม่เอาออกป่ะ
รถเกี่ยวได้เอามาขึ้นเลยเลย
ออกไม่ได้แล้วขึ้นเสาหมดแล้ว
เอา
จะรื้อตัวนี้ล่ะ
<laughs> นี่เดินมาหน้านี่เลยนี่
อืม
เอ้ยทางนี้กินด้วยทางนี้ทางนี้
<laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ แวะมาหาน้องครับเดี๋ยวผมก็ต้อง จะเปิดเครื่องต่อแล้ว
ไปหาเมีย ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวก็ว่างก็มันจะมาหาน้องเรื่อยๆครับผม
ก็เรื่องอะไร
เราสระตัวแบ
อะไรเนาะ
บาท เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เกี่ยว